บักนุก บัก
ไป
มึงบ่ทันได้นอนอีกติ
เอา หนูคือบ่เห็นอ่ะ
นุก ควรไปดูแลปายนะ คุณไม่ควรมาอนอวยอยู่แถวนี้นะ ไอ้น้องให้พี่เดินสะดวกเถอะ
หนูทำไมไม่เห็นพี่นุกมาคอมเมนต์
บ่เห็นแหละดีแล้วเบลบ่ต้องเว้านำมันดอก คือ อันนี้พี่นะนุก อันนี้อายเอง อายเอง คุณควรเอาเวลานี้ไปถามแฟนคุณ ไม่ใช่มาถามผม คุณควรเอาเวลานี้ไปถามแฟนคุณว่าปายเป็นทางไหน โอเคนะ มันมาได้ยังไงวะมื้อนี้วะ
เบลระวังเด้อ
แสดงว่ามันว่างเลยเนี่ยแสดงว่ามันว่างเลยบักเนี่ย เออ มันออกไปวะนุก เห็นไหมปายอ่ะ ปายเขาเป็นคนใจบุญ
ค่ะ
เขาทำบุญกฐินกับพี่นะมึงเห็นบ่ พอแต่ปายเฮ็ดบุญปุ๊บมันทักมาหาอ้ายบางเดี๋ยวหูบ่ อ้ายผมอยากเฮ็ดบุญกฐินเฮากะเออโอเคโอ้ยน้องมันแสดงว่ามันอยากเฮ็ดบุญนำกันเท่าเดียวนี่ มึงยังไม่โอนสลิปทำบุญมาเลยแล้วกูจะไปประกาศได้ไงว่ามึงทำบุญตอนไหนเนี่ย ลืมเห็นบ่ นิสัยเก่าๆของมัน มักมันบ่อ้าย มักแม่นบ่นี่อ้ายน้องเบล มึงยุ่งหยังนำ <laughs> ตามึงยุ่งหยังนำ แล้วมึง
ของหนูคือบ่ขึ้นวะ
แล้ว คุณนุกครับแล้วคุณชอบคุณปายไหมครับ คุณชอบน้องผมไหม คุณตอบสิ แน่จริงคุณตอบสิ นุกเขาก็เป็นคนดีเขาชอบกระโดดหน้าต่าง
ฮะ
ผมนุกมักโดดหน้าต่างเด้
เอาโดนไปหยัง
กระโดดหนีอย่างจักอย่างไงครับมันเป็นคนแบบ ต้องไปฟังมันเว้าเองอ่ะมันเว้ามันคอยหนาเชื่อถือ
พี่ลำเพลิน
มันว่าจบแยกแล้วนะ <laughs> มันก็แยกไว้แท้ เชื่อเพราะว่าอ้ายบ่ไปปลุกมัน มื้อนั้นสิไปเตะบอลกัน สิไปเตะบอลกัน หมาเหี่ยวใส่อันหัวมันแหม มันบ่ลุกเสย
อุ้ย
มึงมีหนาว่าหมอกบ้านอ้ายคือแห้งแถวนั้นหมอกจังไดหมาเหี่ยวใส่หัวมึง ลูกมันว่าโดนเคยโดนหมาที่บ้านผมเยี่ยวใส่หัวนะครับแต่มันไม่รู้ตัวนะครับ
ว่าแล้วไปทัวร์เนาะ
ลูกติดตามกันดิเห็นบ่ นุก สรุป ก็ดูแลตัวเองนะนุก พี่ขอให้เองไม่ พี่ขอให้เองปลอดภัยจากโควิดนะอ้ายก็เป็นห่วงมึงอยู่